สวัสดีครับ มาชมตะกร้อ 2-2 นะครับ ฝั่งโน้นเป็นค่ายสะพานแพงนะครับป๋าหมานโอสะพานแพงอันนี้ก็จะเป็นป๋าเตี้ยพระราม3กับหลวงพี่ป้างนะครับเหลี่ยมนี้หลวงพี่ป้าง แลกข้ามหัวแปรกับป๋าหมานสะพานแพง นะครับมาชมนะครับแลกข้ามหัวแปร เอาครับโอยกมาป๋าหมานตีลูกนี้ โอ้ลูกนี้ลงเยอะนะครับ หลวงพี่ป้างบอกออกที่ไหนได้นะครับป๋าเตี้ยกำลังจะรับ หลวงพี่ป้างตะโกนบอกว่าลูกออกที่ไหนได้ลูกลงเยอะนะครับ ตีน้อยร้อยก่อนมีง่วงไหม อันนี้ไม่มี ครับเปิดหลวงพี่ป้างยกลูกนี้ตีโอ้ลูกนี้เกี่ยว ป๋าหมานแปร ป๋าเตี้ยเปิดหลวงพี่ป้าง ป๋าเตี้ยตีโอ้เกี่ยวซ้ายยกขวาอ้าปากโมงลูกนี้โอ้โห ต้องบอกว่าจม
ผมถามหน่อยว่าผมยกป้างยกก็จริงอ่ะแกตีไม่ตายแกตีเบา
4-0นะครับค่ายสะพานแพงขึ้นนำ เกม12แต้มนะครับ ป๋าเตี้ยตี เอาครับเสิร์ฟ อาวุธหลบหน่อยนิดนึง โอเคตีป๋าเตี้ยเปิดครับหลวงพี่ป้างยกไปป๋าเตี้ยตี 1-4 ใจ พุทธจะบัง อ๋อเดี๋ยวขยับ อ๋อสมมติ ต่อ 3-2 ได้เนี่ย ครับมาชมต่อนะครับ ครับ 5-1นะครับแต่ว่าป๋าเตี้ยเปิด น้องป้างยกไปป๋าเตี้ยเช็คตัวขึ้นโมงลูกนี้
สามไป
เสิร์ฟไปป๋าหมานเปิด เอาครับโอ้ยกมาป๋าหมานตี ครับ เสิร์ฟมาครับ ป๋าเตี้ยเปิด <laughs> สวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามารับชมนะครับ วันนี้มีข่าวไม่ดีกับ วงการตะกร้อนะครับ ก็บอกว่าข่าวเศร้านะครับ เอาครับยังไงครับตี เกี่ยวครับ ตี เอาเจ้าโอครับ เอาล้นมา น้องพี่ป้างยกป๋าเตี้ยนกคุ้มตีโดนเจียวครับโอ้ ก็ต้องบอกว่า ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของ ป๋านงวิภาวดี64ด้วยนะครับ ที่เสียชีวิตนะครับ โอ้โหคนเราครับ ไม่มีแน่นอนนะครับชีวิตคนเรา สาธรก็จะไม่เห็นป๋านงมาเตะตะกร้ออีกแล้วนะครับ ครับมาชมเสิร์ฟมา ป๋าเตี้ยเปิดยกป๋าเตี้ยลูกนี้ตี 2-5 ไง ประมาณตีพี่ป้างเกี่ยวเอาพี่ป้างขาอ่อนพี่ป้างขาอ่อนขาพลิก ขาพลิกหรือเปล่า หลวงพี่ป้างขาพลิก แกก็มาในชุดเก่ง ชุดเก่งแกก็คือสีส้ม สีเริ่มเจ็บเริ่มเจ็บคือเป็นเหลี่ยมเขาบอกว่าเป็นเหลี่ยม เพราะว่าขานอกจับเยอะ
เดี๋ยวมันจะไปเตะ
เหลี่ยม
ใหญ่นู่นน่ะ
นี่ครับหลวงพี่ป้างสาธร หลวงพี่ป้างเขาติดหนึ่งเบอร์ต้นๆคือนักตะกร้อเบอร์ต้นๆของเมืองไทย
หมายถึงเหลี่ยมไหน
เหลี่ยม เหลี่ยม ไม่รู้
ให้เกียรตินักกีฬาหน่อย
กินกาแฟแล้วครับ
กาแฟ น่าจะช่วยได้น่าจะช่วย ได้ แก้ง่วงได้เอาครับไปครับป๋าเตี้ยนกคุ้ม ยังไงโอ้ยกมาป๋าหมานตีไม่ผ่านป๋าเตี้ยเปิด เป้ายกบอกผมบอกให้มองไปทางไหน
4-5 แล้วครับ
อย่าบอกนะ ไม่ได้เป็นรองนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าฝั่งนี้เกมรับทั้งคู่ฝั่งนั้นยืนรับคนเดียว4-5ครับเปิดไปเอาโอ้ครับเปิด ยกมาป๋าหมานอ้าปากยอด เห็นไหมแล้วก็เห็นไหม
67
นี่ครับ
เอาเจ็บอีกแล้วฝั่งนู้นเจ็บอีกแล้ว
อย่างนี้แลกเสิร์ฟแลกข้ามหัวแปร ตัวยกล้นแปรได้ลูกสอง ป๋าหมาน แลกข้ามหัวแปรกับป๋าเตี้ยพระราม3ลองราคาอะไรมา
53ครับ
หยุดลองมาเท่าไหร่
600ครับ
ก็ดีเลยออกตัวได้สบายกินได้ หมดไปป๋าเตี้ยไม่หมด
ตอนแรกจะลองเยอะๆก็กลัวครับกลัวพี่ป้างครับ
ไม่ต้องกลัวหรอก
ไอ้บาสดูอยู่ป่ะครับไอ้บาสดูอยู่ป่ะ
บาสออกมาเตะตะกร้อเลย
ไอ้บาสดูอยู่ป่ะไอ้บาสไม่ดู
ยัง ตอนนี้ป๋าหมานขอเวลานอกนะครับ ป๋าหมานจะเป็นลมแล้วแกเตะหลายเซตนะครับสนามหนึ่งเตะตั้งแต่เช้านะครับ3-2 แล้ว 3-2 แล้ว
ไม่ต้อง
เอาครับ5-5นะครับเกม12ป๋าเตี้ยป๋าหมานเปิดโอ้ป๋าหมานตีตรงนี้โอ้ตรงนี้ตีลงนะครับ
ตีมาทางเดียว
5-5นะครับป๋าหมานสะพานแพงเสร็จมา เอาลง ลงครับ แล้ว ป๋าเตี้ยนี่ก็สายเถียงนะครับแกสายเถียงให้สายตาผมบอดนะ สายตาผมไม่ดีป่าวะ ฮะ ลงเหรอ
ลงในเส้น
เหรอ ลงในเส้นเลยเหรอ ใช่เหรอ
บอก
เหรอในเส้นเลยเหรอ
บอก
ป๋าหมานเปลี่ยนข้างนะครับ6-5นะครับ เกม12แต้มแลกเสือบแลกข้ามหัวแปรป๋าเตี้ยพระราม3เอาครับยกมาตีโอเกี่ยวซ้ายยกเข้าไปป๋าหมานอ้าปากงงลูกนี้ครับโอ้โห เอา7-5นะครับ เปิดไป ป๋าเตี้ยเปิด หลวงพี่ป้างยกมาตีป๋าหมานเกี่ยวเอาไม่ตาม ฮะ เล่นหนึ่งไงหนึ่งสองแก้หนึ่งนอกเป็นเช้าไป หนึ่งเตะเข้ามาสองหนึ่งเตะฟรี เอาครับประมาณเสิร์ฟ ป๋าเตี้ยเปิด ยก ตี เอาโอครับ ยกไปป๋าหมานตีป๋าเตี้ยเปิดเอาหลวงพี่ป้างยกมาหลวงป๋าเตี้ยตี ออก เออออก เขากำลังจะเตะไปดิ เล่นหนึ่งมาถ่ายดิ
คนเดียว
เตะฟรีเนาะ พอแบ่งกันดิลงของราคาขึ้นราคา
คนไหนคืน เข้ามา
เตี้ย เอาป๋าเตี้ยตีโอ้ลูกนี้ เทพโยอย่าบัง เอาครับ6-8ใช่ไหมเทพ แต้มอะไร ประมาณเปิดโอตะพานแพงยกไปประมาณ เอาครับยังไงป๋าเตี้ยฉายาเตี้ยน้องคุ้มตีโอ้เกี่ยวซ้ายยกเข้าไปป๋าหมานสะพานแพงเกี่ยวได้ครับไม่ตายไม่ตายป๋าเตี้ยบอกไม่ตาย ใช่ไหม สวัสดี อนุชาแล้วก็ตีน้อย100 ปอนด์ ครับ เสียเต้สแกงงามอาจารย์วิรัตสุวัสศรีนะครับสวัสดีเอาครับ โอ้สะพานแพงป๋าหมานตีลงพี่ป้างเกี่ยวหลังเท้าไม่อยู่ โอ้ขานอกต้องบอกว่า ขานอกเล่นกันต้องบอกว่ามันมากนะครับก่อนลงสนาม โอ้ มีต่อ 5-3 ก็มี 3-2 5-3 2-1 มีหมดเอาป๋าหมานต่อเพราะว่าป๋าหมานขึ้นนำ5-0ไปเอาไม่ผ่านโอ้สะพานแพงป๋าหมานยกไกลครับแปรเอาครับหลวงพี่ป้าง ยกมาป๋าเตี้ยตีป๋าหมานอ้าปากเปิดโอ้ลูกนี้เปิดเสีย เทพโยเล่นฝั่งนี้ไว้นะครับผมกลัวแต่ก็จะพลิกแพ้นะครับ เทพโยเล่นฝั่งป๋าหมานสะพานแพง เสิร์ฟมาครับนี่นะครับเอาแล้วครับ โอ้ ลูกนี้6-8นะครับป๋าเตี้ยเสิร์ฟมาป๋าหมานเปิดโอ้สะพานแพงยกตรงนี้ตีโอ้ลงมีป้างชัก
หัวเน็ต เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะป๋าเห็นไหมเห็นไหมป๋า เห็นไหมพี่โอบอกก็หน่อยพอจับลูกได้อ่ะวิ่งเข้าไปยืนรอเลย อย่างน้อยล้นก็กระโดดหลอกได้ไง
เอาครับ ผ้าจะออกจากปากเทพ ช่วยกัน โควิดเดี๋ยวมันกระจายมันเป็นคนเดียวพอเอาตีโอ้สะพานแพงยกไปป๋าหมานโดนรอยตะกร้อเข้าเล่นต่อเนื่องครับครับแต่ครับเอา ทักทายหญิงแอร์ชาละวัน เอาเตะมาครับ6-8ป๋าหมานเปิดโอ้ยเปิดไม่ได้ นี่แหละครับปัญหาของป๋าหมานนะครับ อยู่ที่การเปิดเกมเปิดนะครับ เพราะว่าป๋าเตี้ยยังไงก็ต้องเจาะป๋าหมานอยู่แล้วนะครับแผลนี้มาวัดว่าเปิดได้ไหมถ้าเปิดได้ก็พอได้สู้มีป้างเกี่ยวครับ ยกมาโอ้สะพานแพง ป๋าหมานตีโอ้โห บอกว่าตีปากหน้าเน้นนะครับ เซวันจอมไม่สีเทพโยหมดเงินห้ามไปกินข้าวบ้านป๋าเตี้ย นะครับมาดูลูกเสิร์ฟ ฝั่งป๋าหมันเป็นฝ่ายเสิร์ฟ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับตะกร้อสาทร วันนี้วันอาทิตย์น่าจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายน่าจะ ปิดประเทศสวน
ไม่
สวนยังไม่ปิด
ปิดเปิดถึง3 ทุ่มเริ่มจากวันนี้
เอาครับมาดูครับ
ไม่เกิน3 ทุ่ม
เสิร์ฟไปตรงนี้ป้างครับ ยกมาดิตาเตี้ยหยอดป๋าหมานเปิดโอ้สะพานแพงป๋าหมานลูกนี้โอ้โหแกใช้ความสูง ใช้ความสูงป๋าเตี้ยเสียเปรียบรูปร่างเพราะว่าขาสั้น ป๋าหมานขายาว เอาคนขายาวได้เปรียบคนขาสั้น เอามาดูมาดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแก้ไขได้เพราะว่าพื้นแกดีเอาป๋าหมานสะพานแพง โอ้ ทักทายจิรพัฒน์อุตสาหการ เอาครับ10-7หรือเปล่าถ้าฟังไม่ผิดหรือยังไงเอายังไงป๋าเตี้ยเปิดยกเข้ามาป๋าเตี้ยกด โอ้ตะพานแพงเกี่ยวได้ป๋าเตี้ยยังไงรับโอ้ลูกนี้ลง โอ้ป๋าหมานลูกนี้ตียาวนะครับลูกลงป๋าหมานตะพานแพงนะครับ อาจารย์วิรัตสุวศรีผมชอบ พระป้าง ป๋าเตี้ยมีลูกเก๋าดุดันมุ่งมั่นตะพานแพง ลูกทำดีมีอะไรนะเอาครับชมต่อครับเดี๋ยวตามทีมเดี๋ยวค่อยอ่านอาจารย์วิรัตตีเกี่ยวซ้ายครับกำลังจะเกมลูกเดียวเกมครับไม่ทันแล้วครับอาจารย์วิรัตสุวศรีชอบฝั่งป๋าเตี้ยไม่ทันแล้ว ติดโอ้โห ทันครับยังทัน ยังไม่จบเกมนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้
อะไรคุ้มดีก็ตีดีก็จะหัก
เอาผมปล่อยเอามาดิ ใจ เอาไหม อยากชิมไหม อยากไป เปิดมา เอาครับ ยกลูกนี้ตี เอามาดู หน่วยบ้างยกมาตีประมาณเปิดไม่ได้ สวัสดีป๋าชาติสวนผักบอกว่าจีบให้หน่อยแจ้อยากซ้อมโอ้พี่ชาติว่าจะสู้ได้หรือเปล่า เสิร์ฟมาโอตะพานแพงยกเข้าไปป๋าหมานใช้ความสูงแต่ว่ามันเวอร์มันไม่ถึง เอาเกี่ยวซ้ายอย่างเทพ ยังไม่ตายป๋าเตี้ยประท้วงยังไม่ตายอย่าออกเหลี่ยมป๋าเตี้ยอย่าไปออกเหลี่ยมเอาโอ้ยตาย <laughs> ต่ออาจารย์วิรัตสุวศรีวันนั้นอ่านคอมเมนต์ไปถึงไหนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอ่านนะ ตอนนี้ตามเกมอยู่ขออภัย มาดูลูกเสิร์ฟของป๋าเตี้ยนกคุ้มเอ้ยไม่ใช่ป๋าเตี้ยพระรามสาม ขาสั้นครับ แกเสียเปรียบคนเพราะว่าแกเกิดมาขาสั้นตีตี นี่คนขายาวได้เปรียบ เอ้าฟาวป๋าหมาน9-11นะครับมาเอาครับโอครับพลาดไม่ได้ผมบอกก่อน เอายกล้นครับป๋าเตี้ยเอาหลวงพี่ป้างก็ล้นต่างฝ่ายต่างล้นต่างฝ่ายต่างล้นเอาเฮ้ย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 โอ้ อ่ะชมต่อ มาชมตะกร้อสาทร นี่ฝั่งนี้เป็นค่ายตะพานแพง ฝั่งข้างหลังฝาหมานตะพานแพง นี่คือตัวเตะตีนระเบิด มอสปฏิภาณเฮ้ยไม่ใช่ มอสตะพานแพงป๋าหมานเสียไปเกมไม่เกมเกมไม่เกมเอ้ายังไม่พร้อมยังไงกรรมการ ขานแล้วยัง กรรมการขานยัง กรรมการบอก ยังไม่ให้เล่น กรรมการยังไม่ให้เล่น ลูกเดียวเกม11-9ป๋าหมานตะพานแพงเสิร์ฟเองครับเองครับหัวแปรโยงไปป๋าเตี้ย ออก เอาครับเจาะป๋าหมานแน่นอนครับ9-11มาเปิดได้ไหมครับ ลากครับโอ้โหลากหน้าเน็ตตีโอ้ ช็อตนี้กล้าลาก <laughs> ป๋าเตี้ย เจอลูกลากของป๋าหมานนะครับ แอดมินแล้วเสียวมากลูกลากป๋าหมาน ครับลูกเดียวเกมนะครับ11-9ไปครับป๋าเตี้ยเปิดหลวงพี่ป้างยกมาป๋าเตี้ยตีเอาโอ้ครับซ้ายขวา เอาเกมไม่เกมเกมไม่เกมหลวงพี่ป้างเซเซเอาป๋าเตี้ยลูกนี้หน้าเน็ตยกล้น โอ้โห ลูกนี้ ยังแก้ไขได้นะครับ9-11เอาครับป๋าเตี้ยเสิร์ฟมาเอาครับนานๆลักไก่มาฝั่งนี้โอ้ยกล้นครับเอาแล้วโดนป๋าเตี้ยโดน โดนโดนจริงๆนะครับ เอาละครับตอนนี้ไล่มา10-11นะครับ มีโอกาสตีเสมอ สูงนะครับผมบอกก่อนเลย ต้องบอกว่า มีโอกาสตีเสมอสูงเพราะว่าเกมรับป๋าหมานเป็นรองป๋าเตี้ยเยอะ ตอนนี้เสียงแอดมินก็ไม่กล้าเอาผ้าปิด ออกจาก ปิดจมูกออกนะครับไม่กล้านะครับเพราะว่า กลัวครับกลัวโควิดนะครับไม่เคยเอาออกปากเลยครับผ้าเข้ามาสวนก็ประมาณ8ชั่วโมงก็อยู่8ชั่วโมง นะครับ10-11ครับตีเสมอไม่เสมอเอาครับลูกนี้ครับตีโอ้ ลูกล้นป๋าเตี้ยกับหลวงพี่ป้าง แกคิดอะไรอยู่ เอา ป๋าหมาลูกเดียวประมาณ 3-4 แมตช์พอยแล้วยังไม่เกม 11-10 เกม12แต้มไม่มีดิว ป๋าหมาสะพานแพง 11-10ไปป๋าเตี้ยนกคุ้มเปิดเฮ้ยมีกักกันมีกักกันเปิดได้ไหมได้ยังไงเกมไม่เกมเกมไม่เกมป๋าเตี้ยเกี่ยวนี่คือป๋าเตี้ยพระราม3เอาตีติดหัวมีป้างเอาไม่ตาย เอายกใจยกใจแพ้โอ้เล่น ตีโอ้ลูกนี้ ป๋าหมานตีออกนะครับ
ดีนะยกดีมากเลย ไม่ได้เตะกันเถียงกันอีก
สวัสดีผู้กองแก๊กนะครับ ป๋าเตี้ยก็ยัง ล็อกได้นะครับยังล็อกได้ลูกเกม เอาครับเหลี่ยมนี้ต้องบอกว่าสูสีจริงๆ ป๋าเตี้ยได้เกมรับ2คน เอาครับ10-11ไป ป๋าเตี้ยเปิดครับ ยกมายกล้นแล้วครับล้นเอา โอ้ผมนึกว่าลูกล้นป๋าเตี้ยนึกว่าลูกล้นที่ไหนได้ลูกไม่มาลูกไม่ข้าม เอาครับประมาณ 4-5 แมตช์พอยต์แล้วยังไม่สามารถปิดเกมได้ป๋าหมานตะพานแพง 11-10 ไปครับลูกเดียวเกมครับเอาครับป๋าเตี้ยเปิดหลวงพี่ป้างยกมาล้นแล้วครับเอาครับล้นแล้วโดนหรือเปล่าโดนไหมป๋าเตี้ยเกี่ยวป๋าเตี้ยเกี่ยวยกมายกตีเอาโอ้ไม่เล่น โอ้ไม่เล่นนะครับ โอ้ยังไม่เกมนะครับ ยังไม่เกมนะครับเอาครับ ผมเสียวป๋าเตี้ยจะตีเสมอ 11-11 ครับมาดู นี่นะครับจริงๆครับ โอ้จริงๆนะครับ นี่แหละครับตะกร้อนะครับมนต์เสน่ห์ของตะกร้อลูกเดียว ไม่สามารถ ปิดเกมได้นะครับ มันก็เท่ากับรอแพ้นะครับ นี่คือตะกร้อเดิมพันนะครับ
ใกล้แอดมินมากนะครับแอดมินเสียงเปลี่ยนแล้วนะครับ
นี่คือ สีสัน ตะกร้อนะครับ ตอนนี้ป๋าเตี้ยมีโอกาสเกมสูง
สเต็ป
นะครับ
เที่ยวก็ไม่อมนะครับ
เพราะว่าเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ ค่ายป๋าหมานประมาณ 4-5 แมตช์พอยต์แต่ปิดเกมไม่ได้นะครับ เอาครับตอนนี้ราคาที่ไปอยู่ฝั่งป๋าเตี้ยต่อ 2-1 ลูกเดียวเกมแมตช์พอยต์ครั้งแรกนะครับ 11-11 อ้าวไปไหน ราคาต้องบอกว่าท่วมนะครับ เอาครับ 11-11 ลูกเดียวเกมนะครับเสือมา โอตะพานแพงครับ เอาเกี่ยวได้ครับเกี่ยวได้ครับ เปิด โอ้ ลูกนี้ยังอยู่ โอ้ลูกนี้ยังอยู่นะครับ ยังล็อกได้นะครับค่ายตะพานแพง ผมก็หลวงพี่ป้างนะครับหนูครับหลวงพี่ป้างครับ ป๋าเตี้ยพระราม 3
เสิร์ฟป๋าข้ามหัวป๋าเตี้ยโรยลงหลังอย่างเดียวกล้าเสิร์ฟบ่ล่ะ
ครับ 11-11 นะครับป๋าหมานเสิร์ฟลูกเดียวเกม โอ้เสิร์ฟเข้าขาซ้ายหลวงพี่ ตีโอ้ ตัวป๋าเตี้ยลูกนี้โหม่งไม่ข้าม โอ้เกมครับเรียบร้อยครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีทุกท่านที่คอมเมนต์มาไม่ได้อ่าน โดยเฉพาะ เทวันจอมไมศรีแล้วก็อาจารย์วิรัตสุวศรีนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามไลฟ์สดมาโดยตลอดนะครับอาจารย์วิรัตสุวศรีเป็นคุณครูสอน อยู่ที่จังหวัด สกลนครถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเคนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ